สุนัขรอเจ้าของหน้าวัด แต่วันที่3ประตูศาลากลับเปิดออกเอง และสิ่งที่เดินออกมา ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ สุนัขตัวหนึ่ง นั่งเฝ้าหน้าประตูวัดเก่าแก่ สายตาของมันจับจ้องไปที่ถนนฝั่งตรงข้าม เหมือนกำลังรอใครบางคนกลับมา ฝนตกปรอย หาหะ กลิ่นดินเปียกบอบวนในอากาศ ลมเย็นพัดใบโพให้ไหวสั่น ขนของมันชุ่มน้ำจนแนบลู่ไปกับผิว แต่ดวงตายังคงไม่กระพริบ ชาวบ้านบางคนเดินผ่าน พากันมองด้วยสายตาสงสาร บางคนเอาข้าวและน้ำมาให้ แต่มันเพียงแค่เหลือบมองแล้วหันกลับไปที่ถนน คืนแรกผ่านไป เสียงระฆังวัดดังสะท้อนในความมืด มันยังคงนั่งที่เดิม เหมือนถูกผูกไว้ด้วยความหวัง วันที่สอง เสียงฝีเท้าพระเดินผ่านพร้อมเสียงสวดเบา หาหะ สุนัขหูผงก แต่เมื่อไม่มีเจ้าของมันก็วางหัวลงกับพื้นอีกครั้ง ยามค่ำของวันที่สาม หมอกหนาเริ่มคลุมรอบวัด กลิ่นธูปจากศาลาเก่าลอยมากับลม ทำให้บรรยากาศหนาวเยือกลงอย่างประหลาด ทันใดนั้น เสียงรถตำรวจดังขึ้นที่หน้าวัด ประตูรถเปิดออก ชายในชุดเครื่องแบบก้าวลงมา และมองตรงไปที่สุนัขตัวนั้น น้ำเสียงเขาแข็งกร้าว แต่ดวงตากลับมีแววลังเล เขากระซิบอะไรบางอย่างกับพระรูปหนึ่ง ก่อนที่ทั้งคู่จะหันไปมองประตูศาลาเก่า ซึ่งกำลังเปิดออกอย่างช้า หาหะ เสียงบานประตูไม้เก่าเสียดสีกับพื้น ดังเอียดแหลมในความเงียบของค่ำคืน เงาร่างสูงผอม ปรากฏอยู่ตรงกรอบประตู ไฟจากเสาไฟถนนกระทบกับใบหน้า เผยให้เห็นแผลถลอกและคราบเลือดเก่า สุนัขลุกขึ้นทันที หูตั้งและหางกระดิกอย่างแรง เหมือนรับรู้บางสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ พระรูปนั้นขยับถอยเล็กน้อย แววตาฉายความระแวง ในขณะที่ชายตำรวจจ้องเขม็ง มือจับไปที่ด้ามปืนข้างเอว เสียงฝนเริ่มตกหนัก เม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังปัง หาหะ ลมแรงพัดจนธูปที่ปักอยู่หน้าศาลาหักล้ม เงาร่างนั้นก้าวออกมาชัดเจน ใบหน้าซีดเผือดเหมือนไร้เลือด ริมฝีปากแห้งแตก แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความดุร้าย สุนัขเริ่มเห่าเสียงต่ำ ขนตามหลังลุกชัน เหมือนกำลังเตือนทุกคนให้ถอยห่าง ชายตำรวจตะโกนถามเสียงดัง แต่เงาร่างนั้นไม่ตอบ เพียงแต่ก้มลงมองสุนัข แล้วยิ้มมุมปากที่ดูเย็นเยียบ ในวินาทีนั้น เสียงกรีดร้องของหญิงชราคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมมืดของวัด เธอวิ่งออกมาโบกมืออย่างบ้าคลั่ง พร้อมตะโกนว่า อย่าให้มันเข้าใกล้สุนัขตัวนั้น ทุกคนชะงัก แม้แต่สุนัขก็หยุดเห่า สายตาของมันสั่นไหว เหมือนเริ่มจำอะไรบางอย่างได้ พระรูปนั้นพึมพำเบาๆเหมือนสวดมนต์ แต่เสียงสวดกลับสั่น และในช่วงลมหายใจเดียวกัน เงาร่างนั้นก็พุ่งตรงเข้าหาสุนัขด้วยความเร็วผิดธรรมชาติ เสียงเท้ากระแทกพื้นดังก้องไปทั่วลานวัด น้ำฝนกระเด็นกระจายราวกับถูกฉีกออกจากอากาศ สุนัขกระโดดถอยหลัง เห่าเสียงดังและก้าวถอยจนติดบันไดศาลา ชายตำรวจชักปืนขึ้นเล็ง แต่ฝนที่กระหน่ำลงมาทำให้ทัศนวิสัยพร่ามัว เขาตะโกนบอกให้ทุกคนถอยออกไป ทว่าไม่มีใครขยับเพราะราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว หญิงชราน้ำตาไหลพราก เสียงเธอสั่นขณะที่ตะโกนอีกครั้ง มันไม่ใช่คน มันกลับมาเพราะสุนัขตัวนั้น พระรูปนั้นเริ่มก้าวถอย แต่ดวงตายังคงจับจ้องไปที่เงาร่างนั้นไม่กระพริบ ริมฝีปากของพระขยับอย่างรวดเร็ว เหมือนกำลังท่องบทสวดที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงกลางท้องฟ้า แสงขาวสว่างวาบเผยให้เห็นว่า เงาร่างนั้นไม่มีเงาสะท้อนบนพื้นน้ำฝน สุนัขหอนเสียงโหยหวน เหมือนเจ็บปวดหรือหวาดกลัวสุดขีด ดวงตาของมันเบิกกว้าง มองตรงไปที่ใบหน้าซีดของเงาร่างนั้น ก่อนจะค่อยๆก้าวลงจากบันไดศาลา ชายตำรวจตะโกนห้าม แต่สุนัขก็ยังเดินตรงไปอย่างช้า หาหะ เหมือนถูกบางสิ่งดึงดูดเข้าไป เงาร่างนั้นก้มลง ยื่นมือออกมา ฝ่ามือซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดดำชัดเจน และเมื่อฝ่ามือนั้นเกือบแตะหัวสุนัข ทันใดนั้น เสียงระฆังเก่าของวัดก็ดังขึ้นเองอย่างกระทันหัน ก้องก้องก้อง เสียงทุ้มต่ำสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ แม้จะไม่มีใครอยู่บนหอระฆังเลยสักคน เงาร่างนั้นชะงัก ร่างกายสั่นกระตุกเหมือนถูกกระแทกด้วยแรงที่มองไม่เห็น ดวงตาที่เคยวาวโรจน์กลับเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น สุนัขหยุดเดิน ขนตามหลังยังคงตั้งชัน แต่สายตาของมันกลับเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความสับสน พระรูปนั้นก้าวออกมาข้างหน้า เสียงสวดมนต์ดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม ท่วงทำนองสั้นและเร็ว เหมือนเร่งเวลาให้บางสิ่งเกิดขึ้น หญิงชรารีบวิ่งไปยืนข้างสุนัข มือเธอสั่นแต่ยังเอื้อมไปลูบหัวมัน น้ำตาไหลลงแก้มอย่างเงียบงัน ราวกับรู้ว่าเวลาของมันอาจเหลือไม่มาก ชายตำรวจเริ่มรุกเข้าใกล้ ปืนในมือยังคงเล็ง แต่เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ราวกับรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น ฟ้าแลบอีกครั้ง แสงสว่างฉายให้เห็นรอยเลือดเกรอะกรังบนเสื้อของเงาร่างนั้น รอยเลือดที่ยังชุ่มราวกับเพิ่งไหลออกมา และมันไม่ได้อยู่แค่บนเสื้อ แต่หยดลงบนพื้นช้า หาหะ ทุกคนเงียบงัน ได้ยินเพียงเสียงฝนและระฆังที่ยังดังไม่หยุด จากนั้น เงาร่างนั้นก็แหงนหน้ามองท้องฟ้า ปากอ้ากว้างจนผิดรูป ปล่อยเสียงร้องที่เย็นเยียบและบาดหู จนแม้แต่สุนัขยังถอยหนีโดยสัญชาตญาณ แต่ก่อนที่มันจะก้าวไปไกล ฝ่ามือซีดนั้นก็เหวี่ยงออกมาอย่างแรง กระแทกเข้ากับตัวสุนัขจนล้มกลิ้งไปบนพื้นโคลน เสียงร้องของสุนัขดังลั่น ผสมกับเสียงตะโกนของหญิงชรา ขณะที่พระและชายตำรวจวิ่งเข้าหา แต่ทว่า เงาร่างนั้นกลับเคลื่อนตัวถอยหลัง อย่างรวดเร็วราวกับถูกลมพัดพา ฝีเท้าไม่แตะพื้น แต่ลอยถอยเข้าไปในเงามืดของศาลาเก่า เสียงระฆังหยุดลงทันที ความเงียบเข้าปกคลุม เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของทุกคน และเสียงฝนที่ยังคงตกกระหน่ำ สุนัขพยายามลุกขึ้น ขาหน้าสั่นระริก ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยังจ้องไปที่มุมมืดนั้นไม่วางตา หญิงชราก้มลงประคองตัวมันไว้ มือของเธอเปื้อนโคลนและเลือดจากบาดแผลของมัน เธอกัดฟันแน่น เหมือนต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่กล้าพอที่จะเอื้อนเอ่ย พระรูปนั้นหยุดอยู่หน้าศาลา นิ่งราวกับกำลังฟังบางสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน ริมฝีปากของท่านค่อยๆหยุดสวด ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะบานประตูไม้เก่า ทันใดนั้น ลมเย็นจัดพัดออกมาจากภายในศาลา แรงจนเสื้อผ้าของทุกคนสะบัด และทำให้เปลวเทียนในโถแก้วที่ตั้งอยู่หน้าศาลาดับลงพร้อมกัน ชายตำรวจเงยหน้ามองเข้าไปข้างใน ตาของเขาเบิกกว้างทันที ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ เหมือนกลายเป็นรูปปั้นในชั่วพริบตา หญิงชรามองตาม แล้วปล่อยเสียงครางต่ำด้วยความหวาดกลัว เพราะภายในความมืดนั้น ไม่ได้มีแค่เงาร่างเดียว แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เผยให้เห็นร่างอื่นๆอีกหลายร่าง ยืนซ้อนกันอยู่ในศาลา ทุกใบหน้าเลือนราง ดวงตาทั้งหมดหันมาจ้องออกมาอย่างพร้อมเพรียง สุนัขเริ่มส่งเสียงครางต่ำในลำคอ และค่อยๆถอยหลัง แต่สายตาของมันกลับจับอยู่ที่ร่างหนึ่งตรงกลาง ร่างที่มันจดจำได้เป็นอย่างดี เพราะนั่นคือเจ้าของของมันเอง ชายหนุ่มในชุดเสื้อเชิ้ตสีซีด ซึ่งเคยถูกตำรวจจับตัวไปต่อหน้าต่อตาเมื่อ3 วันก่อน แต่ใบหน้าของเขาในตอนนี้ ซีดขาวไร้สีเลือด ริมฝีปากแตกเป็นเส้นลึก และดวงตาดำสนิทจนไม่เห็นตาขาวแม้แต่น้อย สุนัขหยุดนิ่ง หูตั้งตรง หัวใจของมันเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก แม้จะสั่นกลัว แต่ก็ยังจ้องมองเจ้าของโดยไม่ละสายตา ชายหนุ่มยกมือขึ้นช้า หาหะ ฝ่ามือเต็มไปด้วยรอยข่วนและคราบเลือดแห้ง เขาเอื้อมมาทางสุนัข พร้อมกับเอ่ยเสียงทุ้มต่ำกลับบ้านไปกับฉัน เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงของคนเป็น แต่มันลึกและสั่น เหมือนก้องมาจากใต้พื้นดิน ทำให้ลมหายใจของทุกคนรอบข้างขาดห้วงไปชั่วขณะ หญิงชรากอดสุนัขไว้แน่น ส่ายหัวพลางพูดเสียงสั่น ไม่มันไม่ใช่เขาอีกแล้ว พระรูปนั้นยกมือขึ้น ชูสายสิญจน์สีขาวพร้อมเริ่มสวดบทคาถาเก่าแก่ เสียงสวดดังถี่และหนักขึ้นเรื่อย หาหะ จนเหมือนจะกลบเสียงฝนที่โหมกระหน่ำ เงาร่างรอบๆเจ้าของสุนัขเริ่มขยับ เคลื่อนไปมาเหมือนถูกกระตุ้นด้วยความโกรธ บางร่างโน้มตัวมาข้างหน้า บางร่างหัวสั่นเหมือนสัตว์ป่า ดวงตาทั้งหมดหันมาจ้องพระอย่างคุกคาม ชายตำรวจค่อยๆถอยหลัง แต่สายตายังคงจับจ้องไปที่ชายหนุ่มตรงกลาง มือเขากำปืนแน่น นิ้วแตะไกปืน แต่เหมือนลังเลที่จะลั่นไก แล้วทันใดนั้น เจ้าของสุนัขก็ยิ้ม รอยยิ้มกว้างจนผิดรูป เผยให้เห็นฟันที่ยาวและแหลมคมเหมือนสัตว์นักล่า เขาก้าวออกจากกลุ่มเงามืด ตรงเข้ามาหาสุนัขอย่างช้า หาหะ ทุกก้าวที่เขาเดิน น้ำฝนรอบๆกลับหยุดตกลงบนตัวเขา ราวกับมีกำแพงล่องหนกั้นไว้ และในวินาทีที่เขาเอื้อมมือมาใกล้ถึงปลายจมูกของสุนัข เสียงสายสิญจน์ในมือพระขาดผึง เหมือนมีใครมาดึงด้วยแรงมหาศาลจากด้านในศาลา ทันทีที่สายสิญจน์ขาด ลมเย็นจัดพัดกระแทกใส่ทุกคน แรงจนหญิงชราล้มลงกับพื้น สุนัขสะบัดหัวและถอยกรูด แต่สายตายังคงจับจ้องไปที่ชายหนุ่มตรงหน้า ชายหนุ่มก้มลง ระดับสายตาเสมอกับสุนัข น้ำฝนหยดจากปลายคางของเขา แต่หยดน้ำเหล่านั้นกลับเป็นสีแดงเข้ม ราวกับเลือดสด ฉันรอนายมานาน เสียงนั้นต่ำลึกและเย็นเยียบ ดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น แม้ปากของเขาจะขยับเพียงเล็กน้อย สุนัขส่งเสียงครางต่ำในลำคอ ขนุกชั่นไปทั่วทั้งตัว แต่ก็ไม่กล้าก้าวหนี เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง พระรูปนั้นตะโกนเสียงดัง สวดบทคาถาต่อเนื่องแม้ไม่มีสายสิญจน์ในมือ เสียงสวดแผ่วสั่นแต่เปี่ยมด้วยความเร่งรีบ ขณะที่ชายตำรวจตัดสินใจก้าวเข้ามาขวาง เล็งปืนตรงไปที่กลางหน้าผากของชายหนุ่ม ฟ้าแลบวาบ แสงสว่างชั่วขณะเผยให้เห็นเงาของร่างสูงหลายร่าง โผล่พ้นจากขอบประตูศาลา ทุกดวงตาวาวโรจน์และหันมามองพร้อมกัน พร้อมเสียงลมหายใจแรงและหนักราวกับสัตว์ป่า ชายตำรวจเริ่มเหงื่อซึมทั้งที่ฝนตกกระหน่ำ เขากำปืนแน่น แต่ในวินาทีที่นิ้วกำลังจะลั่นไก ชายหนุ่มตรงหน้าก็พุ่งเข้ามาเร็วราวสายฟ้า มือซีดเย็นคว้ากระบอกปืนบิดอย่างแรง เสียงเหล็กบิดงาแตกร้าวดังสนั่น ปืนกระเด็นตกลงพื้นน้ำโคลน และในจังหวะเดียวกัน เขาก็เอื้อมมืออีกข้างไปจับคอสุนัขแน่น สุนัขดิ้นสุดแรง เสียงเห่าเปลี่ยนเป็นเสียงหอนโหยน เล็บข่วนพื้นโคลนจนกระเด็น แต่แรงของชายหนุ่มนั้นเหนือมนุษย์ หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง พยายามวิ่งเข้ามา แต่ถูกแรงลมเย็นจากศาลาพัดกระแทกจนกระเด็นไปไกล พระรูปนั้นตัดสินใจก้าวขึ้นหน้า ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ เปล่งเสียงสวดเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ และในวินาทีนั้นเอง บานประตูศาลาที่อยู่ด้านหลังชายหนุ่ม บานประตูศาลาที่อยู่ด้านหลังชายหนุ่ม ค่อยๆเปิดออกกว้าง เสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังยาวและต่ำ เหมือนเสียงครางของสิ่งมีชีวิตที่กำลังตื่นจากการหลับลึก ความมืดข้างในดูดกลืนแสงไฟรอบลานวัดจนมืดสนิท แม้แต่ฟ้าแลบก็ไม่สามารถส่องทะลุเข้าไปได้ ภายในนั้นมีเพียงแสงเรืองๆสีแดงเข้ม กระพริบช้าๆเหมือนดวงตาของสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ กลิ่นคาวเลือดลอยพุ่งออกมา เข้มข้นจนทุกคนต้องยกมือขึ้นปิดจมูก ชายตำรวจถอยกรูดไปสองก้าว ดวงตาจับจ้องไปที่ประตู เหมือนกำลังเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้น รูปร่างบิดเบี้ยวราวกับกระดูกงอผิดทิศทาง ผิวหนังซีดจนเกือบโปร่งใส เส้นเลือดดำเล่ไปทั่วตัวเหมือนใยแมงมุม สุนัขที่ถูกจับไว้ส่งเสียงหอนสั้น หาหะ ดวงตาสั่นระริก แต่ก็ยังพยายามจ้องมองเจ้าของของมัน แม้ว่าร่างสูงใหญ่นั้นจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ พระรูปนั้นก้าวไปอีกก้าว เสียงสวดของท่านดังขึ้นจนกลบทุกเสียงรอบตัว มืออีกข้างยกตาลปัดขึ้นบังหน้า ขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปยังเงามืดในศาลา ร่างสูงใหญ่นั้นหยุดอยู่เพียงก้าวเดียวจากชายหนุ่ม แล้วก้มหน้าลงใกล้หูเขา เสียงกระซิบดังแผ่วเบา แต่กลับก้องสะท้อนในหัวของทุกคน พามันมา ทันใดนั้น ชายหนุ่มยิ้มมุมปาก ดวงตาดำสนิทของเขาหันมามองสุนัข และกระชากมันเข้าหาตัวเต็มแรง เสียงเหล็กดังสนั่นเมื่อสายโซ่เก่าๆที่ผูกอยู่ตรงเสาศาลาหลุดขาด น้ำโคลนกระเด็นไปทั่วลาน สุนัขดิ้นรนสุดแรงแต่กลับถูกยกขึ้นราวกับไม่มีน้ำหนัก หญิงชราตะโกนสุดเสียง พุ่งเข้าไปหมายจะแย่งมันคืน แต่เงาร่างสูงใหญ่ในศาลาก็ยื่นมือออกมา มือที่ยาวผิดปกตินิ้วเรียวขรุขระเหมือนกิ่งไม้ตาย กำลังรอรับสุนัขจากชายหนุ่ม มือยาวซีดนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ เล็บดำแหลมยาวสะท้อนกับแสงฟ้าแลบ หยดน้ำฝนที่เกาะตามปลายนิ้ว ไหลลงมาเป็นเส้นคล้ายหยดน้ำตา สุนัขเห่าเสียงดังลั่น แต่เสียงนั้นขาดห้วงเพราะแรงบีบจากมือของชายหนุ่ม ดวงตาของมันเบิกกว้าง สะท้อนเงาร่างสูงใหญ่นั้นในม่านตาอย่างชัดเจน พระรูปนั้นตะโกนสวดคาถาอย่างเร่งร้อน ก้าวเข้าใกล้เพียงไม่กี่เมตร มือที่ถือสายสิญจน์ใหม่ที่เพิ่งดึงจากเอวพันรอบตาลปัด และเหวี่ยงออกไปตรงชายหนุ่มกับเงาร่างสูงใหญ่นั้น เสียงสายสิญจน์กระแทกกับอากาศดังวูบ ราวกับฟันผ่านบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวนรอบลานวัด เศษใบโพปลิวว่อนกลางฝนที่โหมกระหน่ำ ชายตำรวจรวบรวมความกล้า พุ่งไปข้างหน้าและกระโจนใส่ชายหนุ่ม ปะทะกันอย่างแรงจนทั้งคู่ล้มลงไปในโคลน สุนัขร่วงจากมือ กลิ้งไปบนพื้นและรีบลุกขึ้นวิ่งหนี เสียงคำรามต่ำดังมาจากในศาลา ร่างสูงใหญ่ก้าวออกมาอีกครึ่งตัว เผยให้เห็นหัวที่ผิดรูป ดวงตาหลายดวงเรียงซ้อนกันบนใบหน้า แต่ละดวงกระพริบไม่พร้อมกัน และทั้งหมดกำลังจ้องไปที่สุนัขเพียงตัวเดียว หญิงชราวิ่งไปอุ้มสุนัขไว้แน่น แต่แรงลมจากศาลากลับพัดร่างเธอถอยหลัง เกือบจะล้มลงอีกครั้ง เธอกัดฟันยืนหยัด แม้ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัว ชายหนุ่มที่ล้มลงกับตำรวจ หันหน้ามามองหญิงชราและสุนัข รอยยิ้มของเขาบิดเบี้ยว เผยให้เห็นว่าฟันทุกซี่แหลมคม และในวินาทีเดียวกัน ร่างสูงใหญ่ก็ก้าวข้ามธรณีศาลาออกมาเต็มตัว ร่างสูงใหญ่ยืนตระหง่านกลางลานวัด เงามืดของมันกลืนกินแสงรอบข้าง ฝนที่เคยตกกระหน่ำกลับหยุดลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงความเงียบที่กดทับทุกลมหายใจ พระรูปนั้นหลับตาลง สูดลมหายใจลึก แล้วเปล่งเสียงสวดสุดท้ายด้วยพลังทั้งหมดที่มี สายสิญจน์ในมือนั้นเปล่งแสงขาวสว่างจ้า สาดเข้าใส่ร่างสูงใหญ่อย่างจัง เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังสะท้อนทั่ววัด ร่างสูงใหญ่เริ่มบิดเกร็ง ราวกับถูกแรงมองไม่เห็นฉีกออกเป็นเสี่ยง หาหะ ชายหนุ่มผงะถอย ดวงตาดำสนิทกลับกลายเป็นดวงตาคนธรรมดา ก่อนที่เขาจะทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลปนฝน หญิงชรากอดสุนัขไว้แน่น สุนัขซุกหน้าเข้าที่อกของเธอ หางกระดิกเบาๆราวกับโล่งใจ แม้ร่างจะยังสั่นไม่หยุด เงามืดจากศาลาค่อยๆจางหาย ดวงตาสีแดงที่ซ่อนอยู่ในนั้นดับวูบทีละคู่ จนเหลือเพียงความว่างเปล่า และเสียงฝนที่กลับมาโปรยลงอย่างแผ่วเบา ชายตำรวจยืนหอบหายใจ มองไปรอบลานวัดอย่างระแวง ก่อนจะเอื้อมมือแตะบ่าพระรูปนั้น ซึ่งเพียงพยักหน้าอย่างอ่อนแรง ชายหนุ่มที่ล้มลงยังคงสั่น แต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความสับสน เขามองไปที่สุนัขของตน เหมือนพยายามจะพูดอะไร แต่ก็เลือกจะเงียบ หญิงชราหันหลังให้ศาลา อุ้มสุนัขเดินออกจากวัดอย่างช้า หาหะ ฝีเท้าของเธอกดลงบนดินเปียก ทิ้งรอยลึกทุกก้าว และไม่หันกลับไปมองอีกเลย ลานวัดเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงระฆังที่ไหวเบาๆตามแรงลม ราวกับเตือนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น จะไม่มีใครกล้าเล่าต่อจนหมดทุกถ้อยคำ